สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะ มากินน้ำว่านหางจระเข้เนาะค่ะเนาะหรือว่า Aloe Vera อันจัดดอกไม้อยู่ค่ะยังบ่แล้วอันกินน้ำซะก่อนกินน้ำว่านหางจระเข้ น้ำ Aloe Vera 100%ด้วยจ้า 0%ค่ะ 0%นั่นแอลกอฮอล์อัน น้ำตาลบ่มีน้ำตาล Aloe Vera เนาะค่ะเนาะ อันบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายนะคะซื้อพันมาแต่ว่าบ่ได้ขายเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเอยกินประจำมื้อละ2แก้วค่ะมา น้ำก็สิเป็นแบบนี้ค่ะใสๆ มีแหงเนาะค่ะเนาะ จัดดอกไม้ค่ะ จัดดอกไม้นะเอามาแต่งใหม่ดอกไม้เก่าเนาะค่ะเนาะ ดึงพันลงมาก็มาทำความสะอาดอัน ปัดฝุ่นปัดเตือแล้วก็ นำมาห้อยเพิ่นค่ะ อ่ะ ดอกอันนี้เอ้ยนะว่าเอา3ดอกเอา4 2 3ก้านเนี่ยค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นโซ่อัน ยักษ์ใหญ่อยู่ค่ะ ทำง่ายๆเนาะค่ะเนาะสไตล์แม่บ้านแม่นบ่ ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็ว่าอันคือบ่ผูกมันมาฮอดต้นนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็ดูที่ว่าอุปกรณ์เฮามีเยอะอยู่บ่เท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่า อันนี้เชือกที่เอื้อยเอามาผูกเนาะค่ะเนาะนี่ แต่ว่าน่ะไปผูกหมดเลยก็พัน มันพันน่ะบ่พอเนาะค่ะเนาะ เพราะมันต้องอันนั้น หรือว่าเฮาน่ะเอ็ดยาวๆลงก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่สไตล์เด้อจ้ะเด้อ ผูกนี่เอ็ดซิเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะผูกมันแล้วแต่อันอัธยาศัยของแม่บ้านว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็เป็นอีกอันช่อหนึ่งค่ะนี่ อ่ะ ว่าพามากินน้ำมันว่านหางจระเข้เพิ่นเอ็ด อันนี้โตเป็นว่าน่ะอัดคลิปสั้นเด้อค่ะ เมื่อกี้นี่ เอาเป็นคลิปยาวเลย <laughs> อ่ะ แซ่บ อ่ะค่ะ สะออนสีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มีแต่สีงามๆ อันสีอันสดๆ เนาะค่ะ เอ้า ตกก็มีอีก อันนี้ก็คลิปพาแต่งอันจัดดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็ดอกกุหลาบใหญ่เนาะค่ะเนาะ อากาศข้างนอกก็ฝนตกค่ะมื้อนี้ ฝนตกก็เกือบทั้งอาทิตย์เลยค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ ฝนตกแล้วก็บ่มีแดดนะคะหรือว่าบางทีถ้าโชคดีก็ มีแดดออกคือเบิ่งจัก2-3 นาทีแม่นบ่คะ <laughs> แล้วก็เหี่ยไปเลย <laughs> หมดมื้อก็มืดซื่อๆค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะดินฟ้าอากาศ แต่มันก็เป็นอากาศที่ว่าสดชื่นดีค่ะมันเย็นสบายสบาย มันบ่แม่นอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นหน้าหนาว นี่ค่ะ นี่ก็ดอกกุหลาบใหญ่เนาะค่ะเนาะ น้ำว่านหางจระเข้ก็หมดไปแล้วค่ะ เบิ่งเอ้ยเขาเบิ่งอันนี้เอ้ยจัดอัน ดอกไม้อันนั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้ที่จัดเป็นผูกๆนะคะก็ยังบ่หมดนะคะเพราะยังเอ็ดอีเหิงอยู่แต่เบิ่งไว้ นี่ค่ะ นี่จ้า จัดดอกไม้ค่ะจัดดอกไม้เนาะจ้ะเนาะอ่ะซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะเด้อ คลิปม่วนๆสบายๆค่ะ สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะ